อ๋อค่ะอันนี้ก็เสียงเขียวก่อนเหมือมาแทงเอาค่ะมาแทงเอาค่ะ เหมือสูงฮะเนาะเหมือสูงค่ะ วันเมื่อในก็ เดมาเดมาเห็นเสียงเขียว ก่อนในทางก่อนหนึ่งฮะเนาะ อันนี้ก็เลยมาใหม่ค่ะ อันนี้เลยมาใหม่ค่ะ ก็อำปอก่อนใหญ่ค่ะเนาะอำปอก่อนใหญ่ค่ะ ด้วยเปลือกในฮะเนาะ เปลือกก็หันเกลีนะฮะตันดีนะฮะเนี่ย อันนี้เนื้อเกียวเนื้อมันค่ะนะ เนื้อเกียวเนื้อมันค่ะ ตัวเปลือกหอบๆค่ะเนาะอ่าห้อยแตกในแต่มีตั้งในอิดอ่อนค่ะนะ ไม่ค่ะตั้งหลัง มีห้อยแตก ค่ะเนาะ ห้อยแตกในแต่เลยว่าเอที่สุดค่ะ ไม่ค่ะ ตัวเฮามันหอบๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ๋อนางเนี่ยจะเลยเปิด เปิดไว้อิดนี่ค่ะเนาะนางเนี่ยเปิดไว้อิดเนาะค่ะ ค่ะ เฮามาไต่ไผด้วย ปะด้วยเนื้อฮะนี่ค่ะ เข้มเตๆค่ะเนี่ย ห้อยแตกก็มีค่ะเนาะ มาด้วย เปลือกนอกค่ะเนาะ ตอนที่หันนี่ค่ะเนี่ย สีเหลืองๆสีส้มๆนี่ค่ะนะ สีเหลืองเก๋ค่ะเนาะ อันนี้ก็เปลือกมันหนาเนาะเพราะว่ามาไต่ไผด้วยภายด่างอันที่อำเปิดหน้าเนี่ยมันก็ เต็มหันป่องกันค่ะเนาะ อ่าด้วยขึ้นด้านในหั่นนะ ด้วยขึ้นด้านใน ตั้งในเดี๋ยวเลยว่าเข้มเตๆเขียว เนื้อมันใสค่ะเนาะเนื้อมันใส ก็ในก็ตึกเลยมาเหมอเลยค่ะเนาะตึกเลยมาเหมอค่ะ ด้วยขอบนี่ค่ะนะ อ่าขอบในที่ห้อยเปิดนางเนี่ยแต่เลยว่าเปลือกมันหนาเต้ๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใครว่าเพียงกันกูนาวเนี่ย นี่ค่ะ ด้วยซื้ออันที่ ผุยนางไว้เลยดังอันที่ผุยนางในกันเนาะนี่ค่ะ ขอบแขนเนี่ยมันมันกว่ากันก็น่ายฮะนะ อ่าปึกน้ำนาในก็ด้วยเอากันในฮะนะ อ่าให้เตียงให้เตเตมีกันในอีดอ่อนค่ะเนาะ ก็กะมันมันเต็มแอบลึกค่ะในอันนั้นน่ะ ห้อยเตียงเนี่ย มันมันมีหูในอิดไง เอาค่ะสังว่าสนใจในตุ้ยลีลีฮะเนาะตุ้ยลีลี ตุ้ยเข้มๆเพราะว่าอำไป หันเจอในขึ้นตุ้ยหลายๆกำ หลายๆเปลี่ยนอินฮะเนาะอ่าก่อนในฮะนะ ไปมีเจ้าของ